สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม 2P Double M นะครับ ก็ วันนี้คลิปสั้นๆนะครับ ไม่ได้เยอะอะไร แค่จะมาบอกว่าที่ผ่านมาหายไปไหนนะครับ ก็คือว่า คือที่ผ่านมาผมติดสอบนะครับ ตอนนี้สอบเสร็จแล้วนะฮะ ก็ใช้เวลา 2 วันที่เหลือก่อนที่จะเปิดเทอมบล็อกถัดไปเนี่ย ในการแต่งเพลงใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งดนตรีกับเนื้อตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะฮะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนเดียวคือการอัดเสียงร้องนะครับ ซึ่งกำลังเดียวกับนักร้อง vocal อยู่นะครับ ส่วนรามเนี่ยผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ถ้าเพลงนี้เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวปล่อยให้คุณผู้ชมฟังทันทีนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ดูคลิปเก่าๆไปก่อนนะครับ <laughs> จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวรอนิดนึงครับ เพลงนี้ proudly present มากนะครับ ผมก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้หมดแล้วนะครับผมครับไปละ ไปปรับเพลงต่อสวัสดีครับไปครับ